สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันอังคารที่ ห้า ธันวาคมวันหยุดราชการของไทยนะครับแต่ว่าที่ยุโรปโดยเฉพาะที่อังกฤษนั้นมีฟุตบอลลีกหลักลีกมหาชนอย่างพรีเมียร์ลีกแข่งขันนะครับตามปกติช่วงกลางสัปดาห์จะเป็นฟุตบอลทั่วยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกรวมทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ว่าจะแข่งรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายในกลางสัปดาห์หน้าพรีเมียร์ลีกของอังกฤษมีต่อเนื่องอังคารพุธและพฤหัสบดีนะครับก็ติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์ได้นะครับคืนวันอังคารมีสองคู่นะครับตีสองครึ่งวูฟเจอกับเบิร์นลี่ย์นะครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
วูล์ฟแฮมป์ตันของแกรี่โอเนลอยู่อันดับ สิบสาม เมื่อจบนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สิบสี่ นัดมี สิบห้า คะแนนขณะที่เบิร์นลี่ย์ของแวงซองกัมปานีเลื่อนชั้นขึ้นมาจากฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานี่เองนะครับนัดล่าสุดคว้าชัยชนะได้ สิบสี่ นัดมี เจ็ด คะแนนแต่ว่าอันดับก็อยู่รองบ๊วยนะครับรองบ๊วยก็ยังต้องดิ้นรนต่อไปนะครับเป็นทีมเต็งที่ถูกคาดหมายว่าจะตกชั้นรวมทั้งผู้จัดการทีมอย่างกัมวานีก็เป็นตัวเต็งหนึ่งในสามที่จะถูกปลดด้วยแต่ว่านัดล่าสุดโชว์ฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นมาพร้อมๆกันได้ขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ซึ่งก่อนหน้านั้นแพ้รัวๆมาโดยตลอดนะครับผลงานเจอกันนะครับฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เจอกันย้อนไปสองฤดูกาลถือว่าเบอร์ลี่ผลงานใช้ได้ทีเดียวนะครับในการเจอกับวูฟวูฟเล่นในถิ่นทำอะไรไม่ได้นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนนี่เป็นเบอร์ลี่เจ้าถิ่นเอาชนะได้ หนึ่งต่อศูนย์ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วอยู่คนละลีกก็มีเกมอุ่นเครื่องกันวูฟเอาชนะ สามต่อศูนย์ วูฟเวลานี้ได้แกรี่โอนิลนะครับเป็นผู้จัดการทีมผลงานโดยรวม ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนี่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สามนะครับนัดล่าสุดสู้กับอาร์เซนอลได้สนุกนะครับโดนนำไป สองต่อศูนย์ ช่วงท้ายคุณย่าตีตื้นได้แต่ว่าก็ตามตีเสมอไม่ทันนะครับแพ้อาร์เซนอลฉิวเฉียดนะครับ สองต่อหนึ่ง ทำให้อาร์เซนอลขึ้นไปเป็นทีมนำเพราะว่าแมนซิตี้สะดุดเสมอไปนะครับก็ถือว่าไม่มีแต้มเล่นดีแต่ไม่มีแต้มนะครับวูฟในนัดที่เจอกับอาร์เซนอลความพร้อมของทั้งสองทีมวูฟนี่จะไม่มีอัตนุริที่ยังเจ็บอยู่นะครับเฟรเซอร์เปโดรเนโตรวมทั้งฮอชนะครับส่วนเบิร์นลี่เบเยอร์ยังติดโทษอยู่นะครับมีฟอสเตอร์ตั้งแต่แอฟริกาใต้ก็ยังไม่พร้อมรวมทั้งมาเนลแล้วก็แจ็คคอกกองหลังประสบการณ์สูงก็ยังเจ็บอยู่นะครับแนวรุกของวูฟมี วังฮีชานทีมชาติเกาหลีใต้ทำไปเจ็ดประตูนะครับคนอื่นๆก็มีคาราซิชนักเตะออสเตรียทำได้สองประตูยังมีมาเทียสคุนยานัดล่าสุดนี่ตีไข่แตกที่แพ้อาร์เซนอลเป็นประตูที่สี่ในพรีเมียร์ลีกนะครับขณะที่ทางฝั่งของเบิร์นลี่ย์นัดล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยถล่มเชฟยูห้าต่อศูนย์เลยนะครับทีมของกัมปานีจะมีเจโรดิเกสนะครับกองหน้าประสบการณ์สูงฟอสเตอร์เจ็บอยู่ยังมีอัมดูนี่นะครับนักเตะสวิตเซอร์แลนด์นรุกนะครับแล้วก็มีคอริโอโชนะครับนักเตะที่ทำได้หนึ่งประตูเป็นอิตาเลียนนะครับกองหน้าอิตาเลียนที่ทำได้หนึ่งประตูดูฟอร์มการเล่นดูขุมกำลังแล้ววูฟเหนือกว่าโดยเฉพาะการเล่นในถิ่นของวูฟนี่ถือว่าแข็งแกร่งนะครับและดูฤดูกาลนี้นัดล่าสุดที่วูฟเล่นในถิ่นนี่ชนะสเปอร์ได้ด้วยนะครับเสมอกับนิวคาสเซิลเจอกับทีมใหญ่ยังไม่แพ้กับเบิร์นลี่ย์ก็ไม่น่าพลาดนะครับมองไปที่วูฟสามคะแนนครับเสมอน้อยไปครับชนะเลยคว้าสามคะแนนได้สำหรับวูฟเหนือเบิร์นลี่ย์ครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งดึกหน่อยนะครับตีสามสิบห้านาทีท้ายตารางเจอกับจ่าฝูงครับลูตันทาวน์อันดับสิบเจ็ดเจอกับอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆแล้วก็ยังเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็งแชมป์ก็มีโอกาสที่จะได้แชมป์เหมือนกันนะครับสำหรับทีมของอาร์เตต้าเพราะว่าแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ร่วงไปเป็นอันดับสามส่วนลิเวอร์พูลก็ยังสม่ำเสมอนะครับแม้ว่าจะติดติดขัดขัดหน่อยแต่ก็เอาตัวรอดได้อยู่อันดับสองลูตันทาวน์ทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาในรอบเกินสามสิบปีนะครับขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดเวลานี้อยู่อันดับสิบเจ็ด สิบสี่นัดมีเก้าคะแนนถ้าจบอันดับนี้รอดนะครับลูตันรอดแต่ว่าก็ยังเป็นทีมเต็งที่จะตกชั้นเหมือนกับทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเบิร์นลี่หรือว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลสิบสี่นัดมีสามสิบสามคะแนนนำลิเวอร์พูลสองคะแนนนำแมนซิตี้สามคะแนนนะครับต้องการชัยชนะเพื่อยังเป็นจ่าฝูงต่อไปไม่ต้องสนใจทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้ถ้าเอาชนะได้ในคืนวันนี้นะครับเจอกันครั้งสุดท้ายโน่นนะครับสามสิบสองปีที่แล้วนักเตะหลายคนเป็นจำนวนมากทั้งสองทีมยังไม่เกิดครับเมื่อสามสิบสองปีในพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าลูตันทาวน์เล่นในถิ่นชนะนะครับชนะอาร์เซนอลได้ส่วนอาร์เซนอลก็ชนะได้เหมือนกันสมัยยังเป็นสนามไฮบิวรี่นะครับชนะสองต่อศูนย์ส่วนลูตันนี่เฉือนชนะหนึ่งต่อศูนย์ผลงานโดยรวมของลูตันห้านัดหลังสุดนี่มีชนะนัดเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามแต่ก็ถ้ารวมๆแล้วก็แพ้เยอะกว่าชนะแน่นอนเพราะว่าเพิ่งจะมีแค่เก้าคะแนนส่วนอาร์เซนอลของอาร์เตต้าหลังจากแพ้สองนัดติดทั้งในคาราบาวครับในลีกครับนั่นเองนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกห้านัดหลังนี่ชนะต่อเนื่องมันเลยนะครับทั้งใน ยู ซี แอล แล้วก็พรีเมียร์ลีกล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์นี้เฉือนชนะวูฟสองต่อหนึ่งทำให้ขึ้นมาเป็นทีมนำของตารางภาพรวม ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับลูตันทาวน์มีผู้เล่นเจ็บเยอะเกือบเกือบสิบคนเลยนะครับมีตัวหลักๆรวมอยู่ด้วยนะครับขณะที่อาร์เซนอลเองนอกจากเจ็บแล้วก็ยังมียังติดโทษอยู่ก็คือฟาบิโอ เวียร่ายังติดโทษอยู่นะครับคนอื่นๆโทมิยาสึก็ถ้าฟิตก็น่าจะลงเล่นได้เพราะว่ามีแอสซิสต์ให้กับในทั่วยุโรปนะครับรวมทั้งสมิธโรปาเต้นี่เจ็บยาวๆเลยนะครับฟาบิโอ เวียร่านี่ทั้งเจ็บทั้งติดโทษอยู่แต่ว่าอาร์เตต้ามีนักเตะคนอื่นๆสามารถทดแทนได้นะครับลูตันทาวน์ของโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดกองหน้ามีมอริสนะครับที่ทำได้สามประตูรวมทั้งอเดบาโยนะครับอเดบาโยนี่ทำได้สองประตูก็ทำประตูได้ไม่มากต่างจากอาร์เซนอลที่แนวรุกโดยเฉพาะริมเส้นนั้นจัดจ้านมากทั้งซาก้ามาติเนลลี่มีเชซุสอยู่ในแดนหน้าแม้ว่าในลีกจะทำได้หนึ่งประตูแต่ว่าก็เป็นตัวเลือกนะครับเพราะไซคนหนึ่งนัดล่าสุดที่ชนะวูฟก็ลงเป็นตัวจริงนะครับขุมกำลังพร้อมอยู่แล้วก็พร้อมกว่ามากชื่อชั้นผู้เล่นขนาดของทีมเหนือกว่าลูตันครบวงจรไม่มีทางอื่นให้เลือกสำหรับอาร์เตต้าต้องสามคะแนนเท่านั้นเพื่อเป็นทีมนำต่อไปนะครับแต่ว่าการเล่นต่อเนื่องกลางสัปดาห์ที่แล้วเล่นทั่วยุโรปสุดสัปดาห์สู้กับวูฟโดนวูฟกดดันในช่วงท้ายนะครับแล้วก็มาเล่นกลางสัปดาห์นี้อีกนักเตะก็กรอบนะครับร่างกายอาจจะฟื้นฟูได้ยากหน่อยขณะที่ลูตันไม่มีเกมอื่น นะครับอาร์เซนอลนั้นมีเกมครบทุกรายการแต่ว่าคาราบาวคัพลีกครับก็ตัดไปเพราะตกรอบไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลสามคะแนนนะครับแต่ว่าจะทำประตูได้มากหรือเปล่าอยู่ที่ลูตันลูตันเล่นในถิ่นก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับมีเสียงเชียร์นัดล่าสุดนี้เอาชนะคริสตัลพาเลสได้นะครับยังมองไปที่มาชัยชนะสามคะแนนเป็นของอาร์เซนอลแต่ว่าจะชนะแบบขาดขาดเกินสองประตูยากครับไม่เกินสองประตูครับอาร์เซนอลบุกมาเอาชนะลูตันคว้าสามคะแนนได้เป็นสองคู่กับการวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันอังคารกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ